แต่วันที่ไปคุยอ่ะ ยูริก็แบบเซอร์ไพรส์บอสมากเลยนะ แบบว่า เขาไปถึงปุ๊บเขาอยากดู skill น้องเขาไม่พูดอะไรเลย เดี๋ยวขออัดวิดีโอแนะนำตัวแล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวหน่อยนะ แล้วลูกก็แบบปกติลูกจะอะไรบ้างครับ พูดยังไงอะไรอย่างเงี้ย แล้วยูริก็พูดเลยเขาอัดด้วยสวัสดีครับผมนายณัฐวัฒน์นะครับน้องยูริโตเกียวมิวสิคครับยังไงฝากยูริด้วยนะครับเป็นประสบการณ์แล้วน้องก็พูดเสียงดังฟังชัดแล้วแม่กับบอสหันมามองหน้ากัน เอ้าคือเว่าเป็นคือเฮ็ดเป็นอะไรเงี้ยบอสก็ยิ้มแบบ มันเป็นอีกก้าวหนึ่งของลูกที่ไม่เขินแล้วขนาดเพิ่งเคยเจอเขาครั้งแรกเงี้ยค่ะ ใช่แล้วแนะนำตัวคืออันนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวขออัดวิดีโอนะไม่ใช่แนะนำตัวกับไอ้ผู้กำกับกับผู้จัดนะเขาว่าขออัดวิดีโอนะครับเดี๋ยวเอาวิดีโอนี้ไปโปรโมทอะไรเงี้ย ก็พูดเลย เลิศ <laughs> บอสก็เซอร์ไพรส์มากบอสก็ยิ้มแล้วบอสก็เอาแม่ทำไมพูดได้อันนี้แล้วพูดเสียงดังฟังชัดเลยทุกคน FC เราให้ FC เราทำให้ GMM รู้ว่าพลังโตเกียวเป็นยังไงพะนะ ก็ตอนแรกคุยกับเขาอยู่แอบกังวลอยู่ว่า แล้วแบบ ยูริจะทำได้ไหมอย่างเงี้ยเขาก็ถามเลยนะ ไอ้เขาถามเลยยูริพร้อมไหมยูริ ทำได้ไหมลูกอันนี้ผู้จัดกับผู้กำกับถามเลยถามแบบน่ารักเลย ยูริว่าได้อยู่ครับผมก็อยากลอง ผมก็อยากลองครับก็ได้อยู่นะครับผม แล้วเขาว่าเป็นยังไงบ้างเพราะว่าก็จะเต็มที่ครับแบบอยากลองอะไรใหม่ๆด้วยยูริพูดเลย แบบพูดแบบชัดเจนอ่ะคือเขาถามยูริโดยที่ แบบไม่มีการเตรียมสคริปต์อ่ะอยู่ดีเขาถามผู้กำกับก็ได้ถามว่าไหวไหมจะทำได้ไหมลูก อยากเล่นหรือเปล่ายูริตอบเลยว่าอยากเต็มปากเลยอยากครับอยากลองอะไรใหม่ๆครับไหวอยู่ครับอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้บอสก็ยิ้มไม่หุบเลยทุกคนแกดีใจ วันนี้เขาก็ทักมาขอรูปขอชื่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ผลงานแต่จริงเขา research ผลงานของยูริมาก่อนหน้านั้นแล้วที่เขาส่งมาให้แม่แซมอ่ะ เขาก็จะเห็นผลงานของยูริต่างๆฐานแฟนคลับไปออกงานเพจข่าวต่างๆที่ลงข่าวน้องรวมไปถึงคมชัดลึกด้วยนะ ประมาณนี้ แต่น้องก็จะมีความเหนื่อยอยู่แต่ก็ต้องอดทนอาจจะมีความบินเช้าไปถ่ายละครบินกลับมาตอนเย็นกระโดดขึ้นเวทีคอนเสิร์ตเวทีคอนเสิร์ตแล้วพักนิดนึงบินเช้าแบบเงี้ยน้องอาจจะมีการวนลูปแบบนี้นะคะในอนาคต ซึ่งมันก็เป็นเหมือนบอส ที่บินแล้วคอนเสิร์ตเสร็จบินไปถ่ายรายการคอนเสิร์ตเสร็จบินไปคุยกับลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะมีความประมาณนี้ ก็เลยบอกบอสก็เลยถามลูกก็แหละว่า หนูพร้อมไหมลูกหนูอาจจะเหนื่อยกว่าเดิมหลายเท่าตัวเลย ลงจากวงเสร็จตี 3กว่าจะได้นอนกว่าจะได้ก็ตี 5 6 โมง 7 โมงเช้าหนูต้องบินแล้วหนูไหวไหมน้องว่าก็จะสู่ครับก็ล่องเบิง ถือว่าโอเคมากๆนะคะ <coughs> น่าอาจจะเหนื่อยกว่าหลายๆคน แต่ถ้าน้องบอกว่าน้องจะสู้นี่ก็ถือว่าโอเค